พี่อังมีพอดแคสต์แนะนำให้ฟังไหมคะ
อังอ่ะเป็นคนชอบฟังพอดแคสต์มากเลยเพื่อนๆรู้ไหมเวลาขับรถยิ่งขับรถในกรุงเทพเนาะติดติดชั่วโมงนึงอะอย่างน้อย ดังนั้นก็จะมีช่องที่อังชอบฟังเป็นประจำนะเรารู้สึกว่าฟังแล้วเราได้พลังได้ฮีลจิตใจ ได้เรื่องของพัฒนาตัวเองพัฒนา mindset ด้วยนะหนึ่งคือช่อง Mission to the Moon นะคะ 5 minutes อันนี้ก็จะเป็นแบบสั้นๆ เอาไว้ฟังตอนที่รถไม่ได้ติดมากก็ฟังอันนี้เนาะของพี่แท็บรวิทย์หานอุตสาหะนะคะ เขาก็จะสรุปจากบทความต่างๆ ที่เขาได้อ่านมาแล้วก็ย่อยมาให้แล้ว อังว่าอันเนี้ยมันทำให้เราเอาไปใช้ได้เลย อันนี้อันแรกนะ ช่องที่ 2 ก็คือของ Mission to the Moon เหมือนกัน แต่ว่าเป็นการสรุปหนังสือ อันเนี้ยจะมา week ละ 1 เล่ม ชอบมาก แล้วก็ซื้อหนังสือตามพี่แท็บเยอะมาก ล่าสุดที่ซื้อตามก็คือเรื่อง Principle ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจเดี๋ยวอังจะมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปนะ 3 เป็นเกี่ยวกับหนังสือเหมือนกันค่ะ ชื่อช่องว่า The Library อันนี้ก็ฟังเพลินๆ สรุปเนื้อหาใจความสำคัญได้ดี ส่วนตัวอังชอบอ่านหนังสือมาก เพราะอังรู้สึกว่าการอ่านหนังสือมันเป็น shortcut ที่ทำให้เรารู้จักโลก เข้าใจโลก เข้าใจคนได้มากขึ้น แทนที่เราจะต้องมาผ่านประสบการณ์ของตัวเราเองกว่าจะเข้าใจอ่ะ เราก็ใช้ประสบการณ์ของคนอื่นที่เขาย่อยมาแล้วสรุปมาแล้ว เพราะว่ากว่าที่จะเป็นหนังสือได้หนึ่งเล่มอ่ะ มันต้องผ่าน process หลายขั้นตอนมากๆ ดังนั้นอังว่าสำหรับใครที่อยากใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้น อยากเรียนรู้อะไรต่างๆ ได้มากขึ้นอ่ะ การอ่านหนังสือเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง และถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบอ่านเราก็สามารถใช้การฟังพอดแคสต์ช่วยได้ค่ะ